ใครมาหาน้องเอลิสอีกนะคะ แม่ซื้อเลขทำไมไม่ถูกหน่อย มาเดือนละครั้งเลยนะคะ มาทุกเดือนเลยค่ะ วันนี้รอบนี้ป้ากับ เพื่อนป้ามาวันเกิดน้องเอลิสนะคะ
Papa, maman, Tati, Pictaille, Marie-Pierre, Élise.
ปัญหาของเล่นมาสู่ป่าเพิ่นเล่น
Le docteur pour les pour les grenouilles.
ตื่นเต้นหลายตื่นแต่เช้าๆคุณมื้อนี้ก็ได้ วันนี้วันหยุดนะคะ ไม่ได้ไปโรงเรียน วันนี้วันเสาร์
Allez, fini, fini de ranger.
ปู่แม่ย่ายังไม่มานะคะ เพิ่นเซาบ้านอยู่นะคะ เป็นอพาร์ตเมนต์ ไม่ได้นอนกับเรานะคะ เพราะว่าอยู่บ้านเขามีสองห้องนอน ห้องนอนหนึ่งก็ให้ป้าป้าเอ้ยป้าป้ามาม่านอน ห้องหนึ่งก็พริกไทยนอนนะคะ บ้านเรามันหลังน้อย บอกว่าเศร้าเลยจ้ะตั้งแต่ป่าเพิ่นมาหอด พริกไทย
On va aller se promener.
เอลิสจะไปไหน เอลิสกับป้าจะไปไหน เอลิส ไปไหน อุจุบะ ไปหาปู่แม่ย่ากันนะคะ วนเรียนไปลัดแล้วค่ะ
Et les baskets qui courent vite.
C'est aussi la filleule de mamie.
D'accord, elle répète.
จะไปไหนกันคะ ไปตลาดกันนะคะ มาดูตลาดมือสองนะคะทุกคน ไอรีก็อยู่กับป้าปู่ จับมือปู่ <laughs> ลมลมลม
Oui, mais en fait, on comprend tout maintenant. Oui, oui, c'est ça. Alors, est-ce qu'elle a le...
<laughs> พริกไทย กาน้ำ ลาวัชเป็นตาฮักแท้ <laughs> เอาไปเฮ็ดหยังคะ
ก็อยากเอา
La vache.
ลาวัช <laughs> และโชริ งัวหน่อย กาน้ำงัวหน่อย อ่ะ ปูเพิ่นก็มักราคารถ โมเดล รถสมัยเก่า โมเดลรถสมัยเก่า มีกล้องมีขลุ่ยด้วยนะคะ ของเก่าบางอันก็แพงบางอันก็ถูกนะคะ เงินเก่าเงินสมัยเก่า หอดน้ำห้องน้ำหอม เลื่อม เอ๊ะล่ะ มันเห็นรถ รถใหม่ มันมารถใหม่ อ้องบัว ภาษาฝรั่งเศสอ้องบัว ตุ๊กตงตุ๊กตา นั่นล่ะปาปี นี่ปาปีอยู่ไหน
Regardez papy, hein,
<laughs> ของเล่น
Playmobil.
มีหอดปัง
<laughs>
โอเค
ต้องมียงตุ๊ดปติด โมบินโมบิน ปูค่าเมืองรถอยู่ มีแต่คนมาเอลิสวย เอลิสวยจังเลยคนมาผู้ใดเห็นก็ได้ รองเท้าเด็กๆ ห้าสิบเซน พอเพียดเอลิใส่ไม่ได้แล้วมันอันเล็กๆสำหรับเด็ก
เดี๋ยวนี้ส่งไง
น้อยๆ สาม สามเดือน ฮอดปี
Qu'est-ce qu'il est? Il n'y avait rien qui.
No, tu veux pas?
On va faire, on va voir ailleurs.
Allez, on va voir là-bas ça.
On continue, on continue.
<laughs> ลองมาเอา แต่ก็ว่ามันอยากได้เนาะ
C'est pour chauffer
Pour café?
dessous, pour garder au chaud.
D'accord.
Ces petits trucs, tu mets, tu mets euh, un genre de, de- euh, l'alcool à brûler et ça chauffe.
Ok. Ok.
C'est surtout pour garder au chaud.
อืม
Mais ça marche pas pour faire cuire. C'est pour tenir au chaud. Tu vois, quand tu mets, tu amènes ton plat sur la table pour pas que ça refroidisse trop vite.
โอเค
Qu'est-ce qu'il a vu?
อืม อ่ะ ดอกมา ฮะ มีตู้ <laughs> มีรถเหมือนอยู่ไทยด้วย อะไรนะ โอ้ปะบ่ให้ปะบ่ให้พ่อปู่เบิ่งอันนั้นอันนี้เลยอยากได้แต่ตุ๊กตาค่ะ อยากได้ตุ๊กตาปะปีบ่ต้องเบิ่งอันนั้นบ่ต้องเบิ่งอันนี้เพิ่นว่า
ตุ๊กตา bleu.
<laughs> อยากได้ตุ๊กตาสีฟ้าเพิ่นว่า <laughs> อยากได้ตุ๊กตาสีฟ้า <laughs> เม็กซี่ มีแต่คนมีมีแต่คนว่าเพิ่นน่ารักเพิ่นว่า วิสวยมากเลยเพิ่นว่า
Elles sont pas très jolies. Allez, on avance.
พริกไทยย่างไก่ของเพิ่นหลากหลายลูกมันสิตกไหม มันจะตกแตกนะคะ ระวังด้วยนะคะ
Alors l'entrée de l'école va, elle est où?
นะ บ๊ายบาย
On a dépensé tous les trucs qu'on n'a pas trouvé.
Pas contente celle-là.
อืม เตาผิง เตาผิง น้ำห้องน้ำหอม อ่ะ โคมไฟ ของเล่นเสื้อผ้ารองเท้า มีหมดทุกอย่าง กระเป๋าสมัยเก่า รุ่นบุกเบิกแต่ที่แรก
Regardez, il y a un Merci beaucoup. Tu dis merci à la dame. Celle-là, elle, est, elle est bleue pareil.
J'ai trouvé une poupée bleue.
โอ้ บาวิโอเล
Mais peut-être Pictaille, elle veut la, la violette.
La violette.
เลสเดด
Laisse-la dedans, mais Pictaille, elle la veut peut-être. Mais non, mais si.
น้อง สิเอาแต่เจ้าของ
Tu veux celle-là?
สิเอาแต่เจ้าของบ่ให้เอื้อยเอา
Je sais pas. On sait pas.
เออบ่มีหอดผู้ขายบาดนี้บ่ได้ซื้อแล้วเอลิสบ่มีผู้ขายบ่มีผู้ขายให้ได้แล้วนะคะขอบคุณหรือยังคะ
Oh oui. C'est adorable.
เอลิส
Allez.
เอลิสล่ะขอบคุณย่ายัง
Waouh.
ได้แล้วก็ไปได้แล้วค่ะป้ายบัดนี้แม่ย่าเป็นคนจ่ายให้นะคะ
Merci.
โอ้ได้แล้วน้องเอลิสได้ตุ๊กตาสมใจแล้วนะคะตุ๊กตาสีฟ้าเพิ่นมาอยากได้แห้งสีฟ้าพริกไทยล่ะ
สีม่วง
สีม่วงกับสีเหลืองนะคะสามตัวหายูโรนะคะ
Attention.
ป้าอันนี้ของมาม่าเหรอสีเหลืองของเอลิสสีไหนไหนไหนดูหน่อยให้ท่านผู้ชมดูหน่อยป้าหัวคือฟูแถได้หวีด้วยนะคะของพริกไทยสีม่วงอันนี้ถึงแล้วเหรอยังถึงแล้วนะคะโอ้โหโลสองชั้นนะคะบ้านเช่าพ่อปู่แม่ย่าอพาร์ตเมนต์
Pour les vacances.
โอเลวากองโอ้ยมืดตื้อ
Wow.
ไปดูกันที่มีอะไรบ้างโอ้ย่าเปิดไฟให้แล้ว
Elle est là.
นี่ห้องอะไรห้องครัว
Et puis là c'est la cuisine.
ห้องครัวนะคะนี่ให้หมดทุกอย่างเลยนะคะล้างจงล้างจานอันนี้ห้องอะไรห้องซักพงซักผ้าโอ้มีลองลงจอดรถด้วยนะคะรถพ่อปู่แล้วก็ตู้เย็นโอ้คือไงแท้อีกก็ก็ตู้เก็บเสื้อผ้าเก็บของรองเท้าโอ้ใหญ่มากเลยค่ะอันนี้ที่ทานข้าวนะคะ
Et puis viens voir là, Elise.
มีข้างนอกด้วย
Viens voir.
โอ้
J'arrive.
โอ้
Pour aller dehors. Bien.
มันมีข้างนอกด้วยนะคะ
Bon, bah, à tout à l'heure.
On va voir la chambre.
Vas-y.
Ouh là là.
C'est bon, t'as la clé?
อ๋อ อันนี้ก็ห้องอาบน้ำ เอาไปเฮ็ดดีแท้ ห้องอาบน้ำมันก็ กระจก อ่างล้างหน้าแปรงฟันนะคะ นี่ห้องนอนห้องที่หนึ่ง อันนี้ของป้านะคะ อยู่นะ ใหญ่อยู่นะคะ แล้วก็ ของพ่อปู่แม่ย่าอีกห้องหนึ่ง ก็โอเคอยู่นะคะ สำหรับบากองสำหรับแบบมาเที่ยว สำหรับเมืองท่องเที่ยวสำหรับมาเที่ยวค้างคืนนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ โอ้ลาลา
T'as une poupée. Oula, le gros cadeau, dis donc.
Oui, c'est un gros cadeau, c'est un... Non, non, attends, viens.
อ่าป้าเสื้อผ้ามาให้อีกแล้วนะคะ
Si, si, viens voir.
เป็นกองเป็นกระลังเลยค่ะ ว้าว สวยจังเลยเอลิส
Bravo, oui, avec un petit bouton.
สวยไหม
Sinon, faut faire un point.
เทิร์นอาลาวดูหมุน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 ว้าว
T'es toute belle, hein.
Un joli kiki.
มาทานข้าวกับพ่อปู่แม่ย่านะคะ
Je me bats avec les trucs là.
มาริเปียเป็นคนทำกับข้าว
Marie-Pierre, elle est pas très douée. Elle a mélangé les trucs.
Eh non, eh ben tant pis, je m'en vais. Je suis fâchée.
Je crois qu'il faut les manger.
โอ้ยลิจะนั่งตรงโน้นเหรอ
Oui, il faut changer les verres si elles
ทานไก่กันนะคะ
Tiens ton verre. Si tu bois comme ça, tu vas le faire tomber.
Pose ton verre,
ค่ะแต่ป๊าป๊านะคะป๊าป๊ายังนอนไม่ตื่นนะคะ
Range ton verre pour pas qu'il tombe. Tu lui dis, tu lui dis merci, Pictaille.